สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Nine_SOM นะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun ทรี ดี อัปเดต ยี่สิบสี่จุดสี่ นะครับผมคลิปนี้นะครับก็จะนำเสนออาวุธ Pixel Part อาวุธที่สองตามชื่อคลิปนะครับผมจะเป็นแนวอาวุธของอันเลเวลหกสิบเก้านะครับผมมีชื่อว่า Dragon Heart นะครับผมมีความประสิทธิภาพ สี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นโอชิริส backup ระดับเทพยิงเร็ว เก้าสิบสี่ บรรจุกระสุน สิบหก นัดเดินเร็ว เจ็ดสิบห้า ยิงเป็นเลเซอร์ทะลุกำแพงได้สามารถดูดเลือดและเกราะได้นั่นเองนะครับผมการดีไซน์ปืนนี้นะครับก็จะเป็นแนวลูกโม่นะครับผมแล้วก็เป็นลายสเก็ตเป็นมังเป็นไฟสีแดงนะครับผมเป็นมังกรตรงกระสุนจะปีแบบเป็นเกล็ดเป็นคริสตัลนะครับผมแล้วก็มันจะมีเรืองแสงเป็นไฟนะครับผมแบบเป็นปืนปืนพกพ่นไฟนะแต่ว่าจะมันจะไม่มีเอฟเฟกต์ติดไฟนั่นเองนะครับผมส่วน damage ของปืนนี้ว่าจะดียังไงนะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun ทรี ดี เก่าๆนะครับผมสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผมโอเคปืนพกรอยิงปุ๊บอือหือเห็นไหมครับผมมันจะดูดเกาะไปด้วยครับผมโอ้โหมันสักครู่นี้คือแบบผมยิงปุ๊บมันจะดูดเกาะด้วยผมเห็นไหมว่ามันจะมันมีประโยชน์นะแต่ข้อเสียคือเวลายิงปุ๊บมันยิงโคตรเร็วนะบางทีเวลาผมยิงศัตรูกำลังบินอยู่ปุ๊บมันอาจจะพลาดเยอะนะครับผมบางอันก็ถนัดนะครับผมมันถือว่าแบบใช้ได้นะครับผมเป็นอีกปืนพกหนึ่งที่แบบหายากด้วยนะครับถ้าเกิดเล่นเจอกับค่า monster ต่างๆมันก็ได้ได้ผลได้เช่นกันนะครับผมดูดเกาะได้เลยรวมถึงดูดเลือดพร้อมกันนะครับนี่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าบางทีศัตรูยิงปุ๊บเกาะเลือดน้อยปุ๊บมันจะเลือดแบบเบ็ดเกาะเต็มนะครับผมนี่โอ้โหเมื่อกี้ยิงหัวปุ๊บ headshot เลยทีเดียวมาหนึ่งสองโอ้โหสองทีดับผมอัปเกรดตามทุกอย่างสองทีโอ้โหยิงหัวอันนี้แค่บอทธรรมดานะแต่ถ้าเกิดเจอคนจริงเมื่อไหร่ปุ๊บบางทีมันจะอึดไปด้วยนะครับผมและที่สำคัญคือมันจะมีเกาะชุดหกชุดด้วยกันนะครับผมก็คือคุณเล่นระดับหกสิบห้าไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะได้ชิ้นส่วนทั้งอาวุธปืนและก็ชุดเกราะทั้งหมดแหละครับผมหากว่าผมได้ชุดเกราะทั้งหมดเนี่ยผมจะนำเสนอเอาไว้คลิปในอนาคตนะครับผมส่วนตอนนี้ผมก็จะนำมาเสนอปืนพกด้วยเฮ้ยเจอปืนพกอ้าวเจอปืนพกขึ้นสนิมเรียกว่าลูกลูกโม่นะอันนี้ผมเรียกผิดเจอลูกโม่อีกแบบหนึ่งมาเฮ้ยกระสุนหมดอาเวนกรรมเฮ้ยเอาปืนเป็นทดแทนอีกเฮ้ยนี่แน่ <laughs> ปืนพกเฮ้ยปืนกลเออปืนกลยิงสลับยิงโอเคเป็นเป็นปืนพกกระสุนเยี่ยมเลยแล้วส่วนปืนสุดท้ายนี่ก็รอคลิปต่อไปนะครับผมเฮ้ยโอ้โหตาบอดโอ้โหปืนลูกโม่ยิงปุ๊บตาบอดแต่ว่ามันมีเกาะโอ้โหอึดดูเกาะอึดโอ้โหโอ้ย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 แหลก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 เฮ้ยอย่าแหลกสิโอเค เวลาผมอัดคลิปเป็นบางช่วงปุ๊บผมก็แบบ มันต้องแบบตัดด้วยนะครับผมนี่นะยิงหัวยิงหัวโอ้โหกี่ทีสี่ทีโอ้ห้าทีแล้ว ก็อึด ปืนลูกโม่ขึ้นสนิมมันจะมีโล่แบบโอ้โหดูดิสามสี่ทีแล้วดูดิเมื่อกี้ยิงสามที สี่เมื่อกี้ได้ยิงสามนั่นแหละ ประมาณห้าทีถ้ายิงหัวเต็มเต็ม โอเคเขากำลังรีวิวปืนพกอยู่ อืม จริงๆผมรีวิวปืนนี้นะครับผมบางทีก็เขาเรียกชื่อผิด แต่แปลกครับผมผมรีวิวปืนพก Dragon Heart นะครับ นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงไปอือเอาผัดผัดผัดเฮ้ยสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงโจโจตีนะโอ้โหเรียบร้อยสัตว์เลี้ยงตี มีประโยชน์บ้าง โอเค ฮิวเลือดแล้วก็ใช้แหวนยิงต่อเนื่องอือหือ โอ้ก็สูบลูกโม่เข้าไป เฮ้ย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 ปืนพกก็ต้องไฟไฟหน่อยดิปืนพกไฟไฟหน่อยนี่แหละปืนพกเนี่ยยิงทะลุโอ้โหยิงทะลุกำแพงได้ครับผมเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้แว่นทะลุผ่านแล้วก็ใช้ปืนพกนี้ปุ๊บมันก็ได้ผลได้เช่นกันเวลาทำภารกิจยิงทะลุผ่านก็คุณควรจะมีปืนนี้ด้วยครับผมนี่ปืนนี้ก็มีประโยชน์นะครับผมเฮ้ยเจอ มายิงดีกว่าเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ <laughs> มาปืนพกมาอือหืออึดโอ้โหดูเกาะ โอ้โหดูดูความอึด อือหือเรียบร้อย มาแฟร์ๆหน่อยต้องเอาปืนพกจัดหน่อย อืมยิงยิงยิงอืมยิงหัวยิงหัวโหลดกระสุนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปืนพกใช่ไหมเอาโดน โดนบอทยิง มายิงยิงหัวอือหืออย่างแม่นจัดเล่นแม่นโรงเรียนนี้ก็ดีนะครับผมเอา ยิงโทษโทษทีครับ อือหือพลาดพลาด <laughs> ยิงคนในแคน <laughs> ผมกำลังจะรีวิวอยู่พอดีครับผม และเวลาใกล้จะหมดเวลาพอดีโหลดกระสุนลูกโม่แป๊บ อืมอืมบอทเอาเฮ้ยบอทเฮ้ย ว่าไงครับสวัสดีครับอือหือเรียบร้อย <laughs> เป็นปืนพกก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับผมสำหรับเล่นแมปแคบๆนะครับผมถ้าเกิดเล่นแมปไกลๆมันก็ไม่ค่อยเล่นแม่นสักเท่าไหร่ครับผมโอเคแมปเกาะ เค้ก อืม มีคุกกี้แมปเก่าก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม และครั้งนี้นะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันจะมีกิจกรรมเสริมอีเวนต์ด้วยเช่นกันนะครับผมหากว่าผมได้กิจกรรมอีเวนต์เสร็จก็ผมจะรีวิวเสริมไปด้วยนะครับแล้วก็ที่ข่าวสำคัญก็คือ ปืนที่เป็นในแบบสุ่มการ์ดเนี่ยตอนนี้ยังไม่มานะครับผมก็เลยแบบ มีแค่ลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะผมจะรีวิวทั้งอาวุธ Pixel Plus ทั้งหมดนะครับผมแล้วค่อยเป็นอาวุธใน ลอตเตอรี่ด้วยนะครับผมต่อเนื่องเลยนะครับผมเสียดายคือไม่มีการจับสุ่มการ์ดเป็นเซตเลยนะครับผมมีคนสงสัยว่าพี่ครับทำไมไม่รีวิวปืนก่อนนะครับเพราะว่าผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผม เฉพาะถ้าเป็นปืนใหม่เท่านั้นที่มาใหม่นะครับผมถ้าเป็นปืนการที่ผมเคยรีวิวผมก็จะไม่นำเสนอนะครับผมเพื่อแบบ ก็คือบางทีก็จะมีโดน nerf บ้าง buff บ้างนะครับผมก็ก็แล้วแต่แบบ ผู้พัฒนาเขาจะปรับปรับเปลี่ยนแบบ เอ่ออาวุธแต่ละอย่างเท่านั้นครับผมเพราะฉะนั้นนะบางปืนก็จะมีการปรับเปลี่ยน damage บ้างนะครับผมรวมถึงกระสุนด้วย ส่วน ครั้งนี้ก็จะมาเล่นปืนของ Pixel Plus ทั้งหมดก่อนให้ดูเป็นตัวอย่างส่วนอันนี้คือการยิงปุ๊บอือหืออือหือดูดเกาะเดี๋ยวดูผมดูก่อนดิเกาะมันจะมาสักสี่สิบ โอ้โหแปดสิบกะขึ้นโคตรไว ดูดูดูดิดูขึ้นดูขึ้นขึ้นเกาะ นี่เนี่ยโอ้โหดูดเลือดเห็นไหมเมื่อกี้ผมเห็นยิงปุ๊บดูดดูดดูดเลือดจริงๆด้วย เห็นไหมครับว่าปืนพกมันก็แบบ ถือว่าเล่นได้นะถ้าเกิดสู้กับเป็นแหม่มเออแหม่มป้องกันซอมบี้ตัวใหญ่ๆนี่ก็ยิ่งดีหน่อยครับผม อันนี้ก็ถือว่าแบบเจ๋งดีนะครับผม แต่ถ้าเกิดเจอชูแกนสปาเมื่อไหร่เมื่อตอนที่ผมเล่นสักครู่นี้คือแบบมันเป็นอะไรที่โคตรกระตุกนะทำให้เกมแบบเล่นยากขึ้นนะครับผม ยกเว้นหากว่าคุณเล่นคอมมันก็ถนัดนะครับผม ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปดูดเกาะ สบายครับผมชิวๆดูดิดูดเกาะดูดเลือดเมื่อกี้ผมยิง ดูดเลือดจริงๆด้วยนะครับผมดูดทั้งเลือดทั้งเกาะ มา ยิงอือดับเลยทีเดียว อย่างไว อืมอืมยิงเข้าไปโอ้โห double kill triple kill โอ้โหโอ้โห quadra kill สวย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 นี่แค่ bot ธรรมดาเนี่ย ถ้าเจอคนจริงเมื่อไหร่เดี๋ยวลองต้องลองเสี่ยงดูนะครับผม นี่แหละยิงเข้าไปยิงไปอืม มา bot แค่ bot ก็ bot ครับผมนี่แหละ เออช่วงนี้ก็ถึงแม้จะคนเล่นอาจจะน้อยแล้วก็ไม่แปลกเลยนะครับผมถึงแม้เป็นเกมฟรีในมือถือกับใน พี ซี นะครับผมสามารถเล่นได้นะครับผม โหยิงยิงนี่ก็ไปยิงผัดเดี๋ยวนะจะว่าไปสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวเก็บเกาะมาเดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวผมจะลองยิงเลือดเพิ่มดิ เห็นไหมครับผมเมื่อกี้หกสิบกลายเป็นแปดสิบ มันมันดีนะครับผมดูดิ มันเพิ่มเลือดอย่างที่เห็นนะครับผมประมาณสักยี่สิบนะครับผมเพิ่มเลือดยี่สิบอือหือ ไม่มีการซูมนะถึงแม้ปืนนี้มันยิงไวแต่ไม่มีการซูม ปืนหัวใจมังกร จะเรียกว่าปืนลูกโม่ หัวใจมังกรดีกว่าอ่า เท่ดีมา อืมอืม เหมือนอย่างกับปืนยิง เอเลี่ยนแต่ว่าปืนนี้ดูดิเป็นสีแดง เลเซอร์เหมือนกันแต่ damage มันจะแบบไม่ค่อยแรงนะประมาณสักสี่สิบ damage นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้แค่กะปริมาณเหประมาณสักสี่สิบ ห้าสิบนะครับผม ยกเว้นหากว่าคุณใช้โมดูลสูงๆเพิ่มมันก็แรงมากนะครับ นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป อือหือ สองที นี่นะ โหดูดูก็ถือว่าแบบมันไม่ถึงกับ โอ พี นะถือว่าแบบเป็นพอใช้ได้นะครับผมส่วนตัวแล้ว ส่วนอะไรเพิ่มเติมไหมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผม กระสุนก็แบบเยอะมากบอกไว้ก่อนผมใช้โมดูลกระสุนเพิ่มแบบเยอะจำนวนเยอะมากนะผมจำเป็นต้องมี ถ้าเกิดยิงกำแพงปุ๊บดูแทบแบบ ผมลืมใช้แว่นขยายนะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะถ้าเกิดว่าผมเล่นเมื่อสักครู่นี้ก็อย่างที่เห็นนะครับผมมันยิงทะลุ ตรงโรงเรียนได้นะครับผมแบบกำแพงได้นั่นเอง โอเคเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นแหม่มกว้างๆในกรณีถ้าเกิดผู้เล่นแบบบินไปด้วยนะอาจจะยิงพลาดไปบ่อยนะครับผม และที่สำคัญคือจะมีแบบนี้ก็มีการแบบ มีกิจกรรมเสริมนะครับผมสังเกตได้ว่าเวลาฆ่าศัตรูปุ๊บหรือมันจะมีของตกเป็น ชิ้นส่วนนะครับผมเป็น มันเป็นเป็นสีฟ้านะครับผมมันเป็นเออชิปนะครับผมผมจะเรียกว่าชิปดีกว่าอ่าง่ายๆดีถ้าเกิดเก็บแบบชิ้นส่วนแต่ละอย่างแบบมันจะมีครบกำหนดด้วยนะครับผมตอนเนี้ยผมทำภารกิจเก็บประมาณสัก สองพัน นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะถ้าเกิดว่าคุณชวนเชิญเพื่อนเมื่อไหร่ปุ๊บก็จะได้คูณสองเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นคนเดียวก็ไม่มีการ คูณโบนัสเท่านั้นนะครับผมก็คือเป็นโหมดในปาร์ตี้เท่านั้นนะครับผมจะมีขึ้นอยู่กับบาง map ที่มันมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเป็นชิปสีฟ้านะครับผมมันจะไม่ใช่ทุก map นะครับผมขอบอกไว้ก่อนสำหรับใครที่อยากจะทำกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีเวลาจำกัดนะครับผม นะครับผมเก็บมาสักสามสิบก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับผม ถามว่ามันได้ทั้งคนเล่นกับบอทด้วยไหมใช่ครับผมได้ทั้งสองแบบเลยนี่ใครที่กำลังจะทำภารกิจก็สามารถทำได้นะครับผม นี่อันนี้ก็เล่น map ที่มีสัญลักษณ์สีฟ้าอย่างที่เห็นนะครับผมมันก็สามารถหาได้นะครับผมถ้าคุณมีเวลาว่างในการเล่นแบบฟาร์มไปด้วยนะครับผมมีคนสังเกตว่าพี่ครับทำไมเพชรมันเยอะจังครับผมคืองี้ครับผมไฟไฟฟาร์ม หลังไมค์ไปแล้วนะครับผมเล่น map ทั้งหลายแบบมันจะมีหลายแบบวิธีได้เพชรเยอะค่อนข้างเยอะนะครับผมผมก็ได้ทำคลิปเก่าก็สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผมคือคลิปเก่านานมากนะครับผมตั้งแต่อัปเดตช่วงปีผมได้ลงคลิปประมาณสักแบบประมาณปีที่แล้วเปล่าผมจะไม่ผิดก็คือตอนนี้ครบรอบสิบเอ็ดปีนะครับผม ปีที่แล้วก็คือสิบปีนะครับผมอันนี้ก็บอกให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับผมว่าผมได้เพชรเยอะเยอะเยอะได้ยังไงนะครับผม แต่ทีนี้ผมยิงบอทโอ้โหยิงไม่เข้าเลย บางทีก็ยิงอึดอึดบ้างนะครับผม รู้สึกว่าคนเมื่อสักครู่นี้ออกไปเกมไปแล้ว <laughs> สงสัยผมจะแบบอันนี้แค่ถ้าเกิดเจอแบบไม่มาเยอะนะถ้าเกิดยิ่งมาเยอะผมยิงแทบแบบ โหโดนลุมเอาง่ายแต่ก็ยังโชคดีนะก็ยังแบบอย่างที่เห็นนะครับก็ยังพอแบบเล่นได้นิดนึงดูดิ แต่ถามว่ามันสลับปืนเล่นไหมก็ผมไม่ไม่อยากจะเสี่ยงดีกว่าไม่งั้นโหลดช้าไม่งั้นก็แบบเอาเท่าที่พอเล่นได้นะครับผม ทีนี้ อ้าวเจอปืนพกดีกันเออแฟร์ๆหน่อยมาขอปืนพกมาปืนพกมีปืนพกขึ้นลูกโม่ขึ้นสนิมมีโล่เจอกับปืนพก เป็นหัวใจแบบมังกร อ้าวเฮ้ยไม่สนเราแฮะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหลังครับ ไม่รู้ว่าใครยิง นี่แหละยิงไว้ยิงไว้เอาพาดโอ้ดูดูวิ่งเดินอย่างไวเนี่ยครับมันเป็นข้อเสียการใช้ปืนนี้ถ้าเกิดว่ายิงระยะประชิดมันก็ยิ่งดีไปหน่อยเฮ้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 ย ปืนพกอือยิงโอ้โหดูดูกระสุนดูกระสุนจะหมดโอ้โหเสีย เปลืองมากเฮ้ยกดพึ่งไปทำไม โหลดกระสุนแป๊บหนึ่ง ดูกระสุนเรือนเนาะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งใครโอเคมาปืนพกไว้อยู่หลังครับอยู่หลังครับพี่ ปืนพกนี่แหละโอ้โหแลกกันเยี่ยมครับ <laughs> ปืนลูกโม่ทั้งคู่เลย มาต้องเจอลูกโม่ มาไหนไหนลูกโม่ นี่ไหน อืมดูดเกาะ มาถ้ามาคนเดียวไม่เป็นไม่เป็นไรแต่อย่ามาเยอะมาปืนพกดิไฟแฟนหน่อยครับไฟเปิดไฟแฟนนะครับผมก็เคยรีวิวปืนพก ลูกโม่คนสนิมนะก็คลิปอัปเดตที่แล้วนะก็สามารถกลับกลับไปดูคลิปย้อนหลังเก่าได้เลยนะครับผม ผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับผม ยกเว้นอาวุธใน Steam เท่านั้นนะครับผมก็ผมไม่ไม่ไม่สามารถรีวิวได้นะครับผมก็เอาเท่าที่ผมเล่นได้ที่แบบอัปเดตเท่านั้นนะครับผมแต่โอ้โห เจอยิงปืนพกกลับโอเคก็ถือว่าแบบ ก็ ส่วนตัวนะถือว่าแบบพอเล่นได้นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับผม โดยรวมแล้วนะครับผมหากว่าจะทำภารกิจเหล่านี้นะครับก็จะทำจนถึงหกสิบเก้าเท่านั้นนะครับผมโอเคครับผมก็ทั้งหมดมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็คิดเห็นอย่างไรดักจากดูคลิปนี้จบอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก็จะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่มีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
Jeans, the whole club was looking at her. She hit the floor. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the.